เอาว่ะสวัสดีฮะทุกคนฮะมา เรามาต่อกันกับการเดินทางของเจ้าพูดน้อยนะฮะตอนนี้เราอยู่ที่อาณาจักรหนองบึงไป เดินทางบนดอกใบบัว ไม่แน่นะเจ้าของอาณาจักรที่นี่ผู้ดูแลเนี่ยอาจจะเป็นเอ่อ อบอบฮะกบเคโลเคโลก็เป็นได้นะฮะมาเราไปดูไปพร้อมๆกันเลยครับผมฮึบ ไปฮึบอื้อเออเราบินได้นี่ว่าเดี๋ยว แป๊บนึงนะฮึบโอเคกด เค จำได้ครับ <laughs> เกือบลืมแล้วเกือบลืมแล้วเออไปฮึบโอ้โหเอาเดี๋ยวฮะ เอาเดี๋ยวเฮ้ยไปไหนอะ ติด เอ้า เดี๋ยวนะทางทางไปต่อมันไปทางไหนอะเอ้ยเอ้ยเดินเดินไปนี่ปุ๊บเอาไม่ใช่ว่ะ เดี๋ยวก่อน ลงแล้วตอนนี้ อ่าผมอยู่ตรงไหนอะตรงนี้เหรอแล้วแล้วเราจะไปไงอะ แผนที่มันให้เราลงไปข้างล่างว่ะ เอ๊ะหรือว่าเราต้องกระโดดแบบล่องวะลอยล่องลอยล่องหรือเปล่านี่ไงลอยล่องฮึบเฮ้ยจะเอาเอาเฮ้ย เอ้า เราตกน้ำเราไม่ตุยเหรอ อู้ ความเป็นพูดนี่มันสุดยอดจริงๆฮะเอ้ยแล้วก็เราสามารถแบบลอยล่องอย่างนี้ได้ยาวๆเลยครับนี่ไง เฮ้ยเจ๋งอะ โอ้นี่ลงมาในน้ำครับผมนี่ลอยเอาเดี๋ยวกดคาไม่ได้ ไม่ใช่ดิต้องกดคาแล้วก็ปล่อยถึงจะแบบ ล่องลอยได้ยาวๆ เฮ้ยโอ้โหเอาว่ะ โลกใต้น้ำครับผมมาเดี๋ยวนะ อย่างนี้ก็ไม่น่าจะใช่เคโลดิใช่ไหมปึ๊บขี่ได้อุ้ยขี่ได้ด้วยอ่ะน่ารักว่ะ เอ้ยปลาดุกปลาดุกโอ้โหขี่บนปลาดุกครับผม เออขี่หลังเลยไม่ต้องไปเองเอ้ยอย่าบอกนะว่า ให้กระโดดเหรอกระโดดอ๋อเขาช่วยให้เรากระโดดเราต้องขึ้นเขาเอ้ยจ้าเฮ้ยเดี๋ยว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 ไม่อุ้ย อ๋อลงมาข้างล่างได้อีกเออเชย โอ้มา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 ดูใต้น้ำกันหน่อยอุ้ยปลาอะไรอ่ะ มาดูแบบเหมือนแบบปลาฉลามผสมกับไอ้นี่เลยเว้ยปลาปักเป้าอะไรวะเฮ้ย ฮึบฮึบโอเคขึ้นมาบนนี้ฮะ โอ้เอาว่ะ นี่ให้พี่เขาแบบพาเราแบบว่ายไปว่ายมาแต่เดี๋ยวก่อนเราต้องขึ้นไปข้างบนครับฮึบ ฮึบอืบโอเค เอาใหม่เลยเอาใหม่เลยฮึบฮึบแล้วก็ล่องลอยเหิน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 อ่ากระโดดกระโดดแล้วก็ฮึบดีไงอือโอเคขึ้นมาแล้ว แหมเมื่อกี้ติดเล่นไปหน่อยนะฮะมาเสียเวลาไปพอสมควรครับ โอเค ลงไปเรื่อยๆสงสัยเจ้าของที่นี่น่าจะไม่ใช่เอ่อปลาไอ้นี่แล้วไม่ใช่ดิ อ่าเขาเรียกอะไร เคโลเคโลเออไม่ใช่เคโลแล้วเฮ้ยกูลงไปไหนเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยอึบอึบ พี่ชายพาพาเราโอ้เออเออเดี๋ยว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 ไม่ได้ดูแผนที่แป๊บนึงนะฮึบฮึบแล้วก็ฮึบขึ้นมานี่ เดี๋ยวมันซับซ้อนวุ่นวายมากเลยอ่ะ โอ้โหนี่นี่เราเพิ่งเพิ่งถึงตรงนี้เองนะเดี๋ยวนะ สงสัยต้องลงไปอีกว่ะ อือโหปลาว่ายไปว่ายมาครับผมเต็มไปหมดเลยอุ้ยตัวเบลเลอร์เลย เฮ้บอันนี้มีเจอปะการัง หรือเราต้องลงไปอีกอ่ะอ๋อนี่ไงมีทางลงไปครับ มาฮะ ว่ายในน้ำอือ ล่องลอย ผิวไหว โอ้โหอุ้ยมีตรงนี้ด้วยเฮ้ย เอาว่ะ มีเขาเรียกอะไรเหมือนแบบอ่ามันเรียกว่าอะไรนะในทะเลมัน ภูเขาไฟใต้น้ำเออ หมุนภูเขาไฟใต้น้ำเลย แล้วนี่เราอยู่ส่วนไหนเนี่ยไอ้ปู อย่าบอกนะว่าเจ้าของที่นี่เป็นปูหรือเปล่า ใช่ไหมไม่ใช่ว่ะ เขาไปไปยี่หลักกับเราเลยเอ้ยตื่นแล้วอุ้ย ตกใจตกใจ อู้นอนน่ารักจังเลยอะดู <laughs> ปูสี่เออไหนลองกด เอส กระแทกดิเออโอ้ย <laughs> เออตอนนี้อยู่ไหนเนี่ยดูก่อน ปึ๊บ โอ้โหเราเดี๋ยวนะ เราต้องลงไปมันมันลงมันลงไปไงอะอุ้ยมองเราด้วย ไงจ้าตัวเอง ไปก่อนนะเดี๋ยวไว้ไว้มาเยี่ยมใหม่ปึ๊บ อ่ะตรงไปก่อนละกันฮะตรงนี้เอาเดี๋ยวทางตันว่ะ ต้องกลับแล้วหาทางไปต่อไปได้ นี่มันไม่ใช่ว่ามันสุดแล้วหรอตรงเนี้ยฮะเออเธอฮึบบอกเราหน่อยว่าทางไปต่ออยู่ทางไหนฮะ ฮึบ ฮึบอือ โอเค ตรงมาทางนี้ก่อนแต่แมปแมปมันบอกว่าทางนี้มัน มันไปต่อได้อะ เนี่ยเราเราต้องฮึบเดี๋ยวก่อนนี่ไงเอ้ยเจอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยหรือว่าเราต้องกด เอส นะฮะเพื่อเอาไม่ได้ว่ะ อ่ามันยังลอยอยู่เรื่อยๆเลยอะทำไงอะ ฮึบเราต้องค่อยๆแทรกอ่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวนะต้องหาทางเข้าไปใน ในตรงนั้นน่ะเอ้ย หรือว่าเราจะคุยกับพี่ปูได้หรือเปล่าอะ เดี๋ยวลองกลับไปก่อน ปู เธอ เพศเมียหรือเปล่านี่ไม่รู้เออเราทำอะไรกับเขาได้หรือเปล่าเนี่ยฮะ ให้เขาอุ๊ยนี่ไงโอ้พาเขามาได้เออขอบคุณจ้ะ เออ เราได้เพื่อนใหม่แล้วว่าคุณ เป็นอ่า อ่าเรียกผมเรียกว่าเจ้ปูแล้วกันเนาะ <laughs> เจ้ปูน่ารักน่าชัง มาครับนี่ แล้วเขาก็มาอุดรูตรงนี้ให้เรา ขอบคุณฮะขอบคุณมากเลยเจ้ไว้มาเจอกันใหม่นะฮะไป ลงไปข้างล่างกันดีกว่า นี่ต้องทางเป็นทางไปต่อแน่นอน แต่เสียงเพลงคือ ดังจัดๆเลยอ่ะหูผมจะแตกแล้วครับเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ แสงเหรอ ปึ๊บตรงต่อไปเรื่อยๆเฮ้ยมันมืดอ่ะอุ้ยโอ้มีแสงระหว่างทางเรื่อยๆว่ะ โอเค ทีนี้ก็โอ้ยมันมืดมากเลยอ่ะปึ๊บเจออีกแล้วขอบคุณครับ เออไม่งั้นผมมองไม่เห็นแน่นอนเลย สาหร่ายส่องแสงฮะในในใต้แบบ ใต้ถ้ำทะเล ลึกเข้าไปอีกโอ้โหข้างล่างก็มีข้างบนก็มาอ๋ออันนั้นข้างบนมันไอ้ที่เราผ่านมาแล้วนี่หว่า เดี๋ยวนะเริ่มเริ่มงงแล้วเริ่มงงแล้วโอเคไปเอ่อทางนี้ขึ้นได้เหรอ ปึ๊บ มันมีอะไรก็ไม่รู้แต่เราไปดูก่อนละกัน เจอ เจออะไรอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ ฮะ มีอะไรเดี๋ยว อ่าไม่ใช่มันเป็นทางขึ้นไปเดี๋ยว <laughs> มาทำไมวะเนี่ยเดี๋ยว เออต้องไปทางนี้ฮึบเออบินไปฮึบ ล่องลอยอู้เจออีกแล้วมาครับ ยังคงไปต่อเรื่อยๆ เมื่อไหร่เจอทางออกฮึบอุ้ยข้างบน มาฮึบบินขึ้นไปฮึบอึบอ้าวชิบหายเดี๋ยวฮึบ ฮึบฮึบเชื่ออึบขึ้นไปขึ้นไปเออนั่นแหละนั่นแหละเออ โอเคฮึบฮึบอึบอืมนั่นแหละอึบอึบโอเคโอ้โหเกือบไปขึ้นแล้วมายังไงเดี๋ยวตรงไหนวะลงมานี่โอเค ซิกแซกซิกแซก ฮึบฮึบอื้อบินไป อึบนั่นแหละ เจอแล้วทางออกมาฮึบ เจอภูเขาไฟใต้น้ำอีกแล้วอะ ไหนดูสิ อ๋อฝั่งซ้ายซ้ายล่างมีไอ้นี่ฮะ มี มีดาวนะฮะมีดาว ไปเก็บดาวก่อนดีกว่าไหมอะนี่ไงเจออุ้ยเจอปูอีกแล้ว ไงจ้าเจอกันอีกแล้วนะเรานี่แต่เป็นตัวอื่นมาชอบอ่ะแบบมันมันดุกดิกดุกดิกอะน่ารักดีอะ มาเดี๋ยวเราอุ้ย เดี๋ยวนะผมเห็นปลาหมึกว่ะ อย่าบอกนะว่าเอ่อผู้เขาเรียกอะไรผู้นำของที่นี่น่าจะเป็นปลาหมึกแน่เลย ดูทรงแล้วมาขนาดนี้คลาเคล่นชัวร์ๆอู้เข้ามาข้างใน มา มีไฟแน่นอนจากที่ดูแล้วฮึบ ไม่มีเอ่ออ่ามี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  เป็นแสงระยิบระดับเออเจ๊ระยิบระยับเล็กน้อย เจอแมงกะพรุน แมงกะพรุนอู้เพียบเลย อู้ น่ารักผุดๆน่ารักผุดๆเดี๋ยวดูก่อน มีดาวอยู่ตรงนี้แล้วก็ผีเสื้อด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราฮึบ ล่องลอยล่องลอยฮึบอ่าค่อยๆเป็นค่อยๆไป ฮึบเอออยู่ตรงนี้ครับฮึบ ฮึบเหิน ฮึบแล้วก็ลงมาดิ อะชึบ โอเค เราไปอยู่สุอาจจะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ โอ้โหเอาว่ะฮึบ เฮ้ยเหินขึ้นไปอีกอือเอามา ฮึบ โอเค อยู่ตรงนี้ฮึบ โอ้โหเราเราเข้ามาลึกมากเลยเนี่ยแต่เราไม่เจออะไรเลยเจอแต่แมงกะพรุนล้วนๆ ฮึบ ฮึบเหินขึ้นไปอีกเออมานี่ โอ้โหไม่มีอุปสรรคครับผมบอกเลยว่ามาแบบชิวๆฮะ โอ้โหเดี๋ยวนะมามาอ่ะเข้ามาลึกแล้ว เจอของแน่นอน มา ผีเสื้อผมว่าผีเสื้อมา มาเก็บผีเสื้อก่อน ปึ๊บ เดี๋ยวเราเดี๋ยวนะ ในแมปเดี๋ยวเราเราหลุดทางหรือเปล่าเนี่ยฮะอู้มัน มันค่อนข้างกว้างกว้างมากเลยนะในในแมปใต้ท้องทะเลอ่ะ อือตอนแรกตอนแรกคิดว่าเป็นบึงธรรมดาฮะอันนี้แม่งแม่งแม่งบึงท้องทะเลเลยอ่ะ อู้เอามาฮึบ ไปพุ่งขึ้นไปฮึบอือ มา ฮึบอือต่อเนื่องครับผมโอ้โหไม่ได้ลงเลย ไหนดูมาทางนี้ก่อน เผื่อผีเสื้อเขาอาจจะอยู่ข้างล่างก็ได้ เอาลงไปอีกว่ะฮึบโอ้ เดี๋ยวกด S S เพื่อแบบทิ้งดิ่งทิ้งก้นทิ้งก้นลงมา ฮึบอืบ มีฟองอีกแล้ว ฮึบอือ เดี๋ยวอึบทิ้งก้นอึบอ่ะเดี๋ยวไม่ได้ฮึบ ลงมาข้างล่าง อือหือเราต้องรอดูจังหวะแล้วนี่ ไม่งั้นเดี๋ยวได้ลอยขึ้นไปอีก โอเคเยี่ยมฮึบ ตรงนี้ล่ะฮึบเชื่อ กด S ลงมาเดี๋ยวกดไม่ได้ทำไมกดไม่ได้อ่ะฮึบ โอเค วุ้นี่ลง ลงมาลึกมากเลยเนี่ยโอ้ ชมบรรยากาศใต้ท้องทะเลฮะอ่ะเอ้ยเออไม่ อ่ามาเราบุกเข้ามาโซนนี้แล้วนะฮะ ลงมาถึงน่าจะก้นทะเลแล้วมั้งเนี่ยฮะฮึบ อึช โอเค มาทางนี้อีกเออโอ้โหแทบจะสุดแมปแล้วฮะ จะสุดใต้ท้องทะเลแล้วฮึบ มาเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวนะ เราอุ้ยจะเจอแล้วมั้งเนี่ยคิดว่าน่าใกล้จะเจอแล้ว อู้ผีเสื้ออยู่ไกลมากเลยอ่ะ โอ้โห มา เจอเหล่าแมงกะพรุน แน่นอนอันนี้เหมือนเหมือนเป็นถิ่นเขาเลยว่ะ เรามาบุกถิ่นเขาครับเอาเดี๋ยว ปึ๊บสงสัยต้องไต่ขึ้นไปว่ะ ปึ๊บปึ๊บอึชอ้าอึบมา ฮึบ ฮึบอือเหินขึ้นไปเหินขึ้นไปเออนั่นแหละ ฮึบ ฮึบอึบ เดี๋ยวผีเสื้ออยู่ไหนฮะผีเสื้อ <laughs> ผีเสื้ออยู่ไหนก่อน หาผีเสื้อไม่เจอโอ้ยจะตกจะตก เดี๋ยวนะ เช็คแผนที่ก่อน มันอยู่ใกล้ๆแล้วอะตอนเนี้ย แต่อยู่ไหนก็ไม่รู้หาไม่เจอครับฮึบ บินมาทางนี้อ่ะโอเคบินต่อไปเรื่อยๆก่อนครับดูเชิงไปก่อนฮึบ มา ขวาทีซ้ายที ฮึบ ฮึบ โอเค ชวบชวบอึบยังไม่เจออีกเหรอครับนี่ไงโอ้โหอยู่สูงมาก โอ้โหไม่ใช่อยู่สูงมากแต่เราอาจจะไป ไปเดินเล่นแบบเพลินหรือเปล่าวะเดี๋ยว มันมีทางไปต่อหรือเปล่าฝั่งฝั่งนู้นอะ ข้างบนน่าจะตันหรือเปล่าฮึบ โอ้น่าจะตันอะโอ้โหมาลึกมากเลยเนี่ย ซิกแซกทีทางนู้นทีโอเคครับได้เวลากลับไปหาเอ่อสัญลักษณ์นะฮะตายไปฮึบอือ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปฮึบ อือ เราได้ผีเสื้อมาหนึ่งตัวแล้วฮึบฮึบแต่สถานที่แห่งนี้เรายังไม่จบภารกิจฮึบ เราจะต้องมาเปิดผนึก เพื่อปลุกนะฮะ ปลุกเจ้าเจ้าทะเลได้ไหมเรียกว่าเจ้าทะเลก็ได้มาเจ้าทะเลของที่นี่ให้เขาตื่นขึ้นมาเฮ้ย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 โอเคเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วฮึบ ถ้าโดดพลาดทีนี่คือกลับไปแบบแก้ตัวเยอะนานไกลเลยนะเออโดนทำโทษทำโทษแบบหนักๆมาครับ ว่าแต่เราอยู่ส่วนไหนของของเอ่อ แถวนี้แล้วไหนดูฮึบ อยู่บนหัวเราเลย บนหัวนี้นี่เอง ฮึบ เอ้ย ทางไหนวะเนี่ยเดี๋ยวเรา เราไม่ใช่กลับมาทางเดิมไอ้นี่ไอ้นี่ทางใหม่ทางใหม่ ถ้าจะไม่ผิดไม่เคยมานี่นี่นี่เจอแล้วเจอแน่เลย หอย เฮ้ย เปิดผนึกแบบใหม่ฮะผม ไหนไหนดูดิอึ๊บขึ้นไปแล้ว หอยมุก เปิดออกมา จะเอ๋ เฮ้ย อ่าหอยเอ้าหอยเฮ้ย มันตัวอะไรเดี๋ยวเฮ้ยไปเป็นการผสมผสานระหว่างเอ่อ ปลาหมึก หอยแล้วก็แมงกะพรุนเหรอ อันนี้น่าจะเป็นเอ่อบริวารนะฮะสาวกหรือไม่ก็ลูกๆของเขานะฮะโอ้โหน่ารักเชียวไปดีนะเนี่ยที่เขามีทางลัดให้เราเออ ไม่งั้นแบบต้องไปแบบวนตั้งแต่ข้างล่างแบบขึ้นมาข้างบนนี่ไกลมากเลยนะ ปึ๊บโอเคครับมา ได้เวลากลับไปอีกฝากฝั่งหนึ่งฮะเราหมดธุระที่นี่เรียบร้อยแล้วฮะมา เก็บทั้งผีเสื้อแล้วก็เอ่อตั้งในนะอ่าเรียกอะไรนาฬิกาปลุก ไงจ้าปู มา พาฉันเดินไปหน่อยเฮ้บนี่แหละ รถอ่าโดยสารส่วนตัวครับผม เจปูน่ารักน่ารัก นี่เราเจอ เจ้าของที่นี่แล้วฮะนี่ไง แต่ นางยังหลับอยู่ไม่รู้ตัวผู้ตัวเมียเรียกว่านางก่อนแล้วกันมา อือ หลับอยู่ฮะตอนนี้ มาครับอือไปไปที่หนึ่งเร็วอือโอ้ อันนี้เหมือนเป็นทหารแบบ อ่าองครักษ์ ซ้ายขวาเลยนะฮะ โอเค ไปทางขวาบ้างลุยทางขวาฮะมา เข้าไปลุย เข้ามาแล้วอือ สาหร่ายตาเดียว ที่คอย ส่องแสงนำทางให้กับเรา เราจะไม่รู้สึกเหงา และโดดเดี่ยวอีกต่อไปนะฮะ นี่แสงสว่างคอยนำทางเราเสมอขอบคุณมาก เจ้าสาหร่ายตาเดียว ปึ๊บ เขาจะคอยชี้นำเรา ไปสู่ทางที่ถูกต้อง โอ้โหเราเหินมาได้ถูกแบบจังหวะจากโคลน เดี๋ยวไปทางไหนวะเนี่ยลงล่างเหรอปึ๊บ มา มาทางซ้ายมือ เดี๋ยวไม่มีแล้วเหรอเฮ้ยเดี๋ยว ทำไมมันมืดยาวๆเลยครับนี่โอ้อย่าทำให้ฉันกลัวสิเธอฮึบฮึบอือเอิดขึ้นไปฮึบเออไม่ เดี๋ยว ฮึบฮึบชวขึ้นไปเร็วอึบชึบชึบชึบโอเค โอ้โดมา ฮึบเดี๋ยวอะฮะ เอ้าไปทางไหนอะอุมันซิกแซกไปมาว่ะ อ่าอ่ะเดี๋ยวเราไปทางนู้นก่อนดีกว่าขวามือก่อน หรือว่าขึ้นไปข้างบน โอ้โหนี่มันเขาวงกตเลยนะเนี่ยเราต้องสุ่มว่ะ นี่โอ้โหมันมีแบบ มันเขาวงกตภายในแบบใต้น้ำอันนี้ฮึบ เดี๋ยวฮึบโอเค ขึ้นมาทางนี้ฮึบโอ้โหทางนู้นก็มีครับมาฮึบอึบโอเคขึ้นมา เจอแล้ว วันนี้เจอไวกว่าที่คิดฮะมา เปิดผนึกอันที่สองหรือเปล่าน่าจะอันที่สองเนาะ เนี่ยมันขึ้นเตือนไอ้นี่แหละ Night Vision โอ้เราได้เขาเรียกอะไรความสำเร็จใหม่นะฮะ Night Vision ว่ะ เรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวสามอันหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหสามอันว่ะ เราต้องเก็บอีกอีกที่หนึ่งที่สุดท้าย ไปเปิดหอยอีกอันหนึ่ง เราเปิดหอยมุกได้สองอันแล้วเหลืออันที่สามไหนดูก่อน ผีเสื้อเราพลาดไปได้ยังไง กลับไปเอาผีเสื้อก่อนครับ ไม่ได้เราจะพลาดไม่ได้ครับผม ย้อนกลับไป ตามลายแทงแล้วเนี่ยมันอยู่ทางนี่ไงมันอยู่ทางนี้อะโถ ได้มาสองแล้วฮะทุกคนไปเดี๋ยวเหลืออันไหนเนี่ย เหลืออันโอ้โหซ้ายสุดนู่นเลยไปไปทางซ้ายสุดกันฮึบฮึบอ้าวในที่สุดเราก็มาถึงแล้วเอาสุดท้าย ของโซนนี้นะครับโอ้โหเรียบร้อย กบครบเอ้ยใช่ เก็บครบสามอันเสร็จเรียบร้อยครับผมได้เวลากลับบ้านของเรากันโอ้เดี๋ยวมืดเลยกลับมาแล้วจ้าเจปูไป เอิบเออ นั่นแหละเหลืออ่าเสร็จไปสองแล้ว เหลือหนึ่งที่ เรามาดูกันว่าที่สุดท้ายนี่อยู่เอ่อโซนไหนวะ โซน โอ้ขวาบนสุดเลย มีผีเสื้อสองตัวแล้วก็ ที่ปลดปลดผนึกฮึบ อ๋อเดี๋ยวนะแล้วอ๋อโอเค เราต้องไปทางนี้ เราโดยใช้ไอ้นี่อากาศนี่พุ่งขึ้นไปฮึบ ไปทางนี้หรือเปล่า น่าจะใช่ฮึบเข้าไปเลย นี่ไง เอ้ย ขวามือนั่นมันอะไรอะ พอ มันคืออะไรวะ เหมือนเห็ดเลยวะ เห็ดใต้ทะเล <laughs> เออเอ้ยอย่าบอกนะว่าตายพี่ปลาพวกนี้ไป แน่เลยฮึบ ชึบชึบเออตีขี่หลังไปเลยฮะอ่า ว่าแต่ว่ายไปไหนวะเนี่ยเดี๋ยวเออจะเออจะเออจะเออเฮ้ยตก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  ดีมาฮึบฮึบ ตายไปเลยฮึบนี่โอ้โหพาไปด้วยกันเฮ้ยชึบชึบเขาจะหนีเราไปไหนเออไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวมาด้วยกันก่อนฮึบฮึบเออ เออเดี๋ยวนะโอเค เราขี่พี่ๆเขาไปเรื่อยๆก่อนครับปึ๊บเออ โอ้โอ้ อุ้ยข้างหลัง ข้างหลังมีปลาดุก ปลาดุกตัวเบลเออเอ้ยเดี๋ยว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  ฮึบฮึบเอาเจ้ยโดนตูดโดนตูดโดนโดนตูดโดนตูดโอ้ ฮึบ ฮึบล่องไปล่อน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 อึบล่อนอึบปึ๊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 บโอเค เดี๋ยวฮึบฮึบล่องลอยไปต่อ ไปไหนก็ไม่รู้ตอนนี้ไม่เจอใครเลยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฮะ อย่าบอกนะว่า โอ้ไม่เอาปีนไม่หมดเลย ขี่พี่ปลาต่อฮึบฮึบมานี่ชวบ เออมา รอเขาว่ายกลับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อกำลังบอกเลยว่าเขาจะไม่ว่ายกลับไปแล้วครับนะฮึบฮึบอึบชุบอ่าโอเค มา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 ฮึบฮึบฮึบโอเคมา สวยพี่สวย ฮึบฮึบเออนี่ออกปะการัง อะโถไอเราก็ไปบอกเขาว่าเป็นเห็ดเออเขาเรียกอะไร เห็ดใต้น้ำไม่ใช่ <laughs> ปะการัง ฮึบ อึชึบโอเค มาขี่หลังพี่ตัวนี้ครับปุ๊บแล้วก็มานี่ปุ๊บฮึบฮึบอ่า ไต่ขึ้นไปเรื่อยๆกลับไปม้วนตัวกลับไปเฮ้ยเดี๋ยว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 ฮึบโอเค ฮึบฮึบแล้วก็มานี่ชวบ แล้วก็ฮึบ ฮึบโอ้ no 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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮึบฮึบโอเค แล้วก็ฮึบเอาติดติดหางติดหางแล้วก็ฮึบชวบเออขึ้นไปดีได้แล้ว โอเค ได้อันที่สองไม่ใช่ดิอันที่สี่ฮึบ มา อันแรกของโซนนี้เก็บไปได้แล้วเออแป๊บอาจารย์อาจารย์เออฮึบฮึบฮึบขึ้นมานี่ครับมาเอ้าเดี๋ยวปลามันหมดแล้วอะ มันไปไหนต่อไม่ได้แล้วเอ้ยเออเดี๋ยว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 โอเคโอเคโอเคอ๋อจ้ะเฮ้ยตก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 แวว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 ไม่เอาไม่เอาไม่เอาฮึบ ฮึบ ฮึบเหิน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 มาไม่มาไม่มามาครับมาฮึบฮึบเจอแล้วโอ้โหอันที่สองฮึบอย่างรวดเร็วฮึบอือหือเอาวะต่ออาจารย์ ต่อเนื่องฮึบ ฮึบฮึบอืออ่ะเชิบเชิบอ่าสวย ฮึบฮึบอือขึ้นมาทางนี้ชึบโอเคอ่า ไม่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 ฮึบฮึบโอเคขึ้นไปที่ต่อฮึบฮึบฮึบต่อเนื่องไปที่ตรงนี้โอเคครับโอเคโอเคโอเคมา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  จับอีกอีกสุดไม่สุดไม่สุดฮึบสุดสุดสุดแล้วฮึบมาอูอันสุดท้ายโอ้โหเอาว่ะ มาครับ หอยเอ่ออ่าเขาเรียกอะไรนะลืมแล้วหอยหอยหอยไข่มุกฮะ อันสุดท้ายเออฮึบเรียบร้อยอ่า ปลุกได้แล้วฮะนาฬิกาปลุกครบสามอัน ตื่น ราชินีแห่งท้องทะเลนะฮะ อื้อ โอ้โหเป็นไง สามตาเลย กระพริบตาแบบน่ารักชิงชัง ไปกลับไปคุยกับนางกันครับผมทุกคน ขาขาขึ้นอย่างอย่างอย่างทรหดนะฮะอย่างยากเย็นแต่ขากลับนี่คือล่อนลงแบบ <laughs> สบาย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 โอ้โหง่ายจุง กลับมาแล้วฮึบนี่เราเล่นนี่ซะหน่อยวะ เหิบเหินเหิน ล่องลอย ล่องลอย มาแล้ว อือ ข้ามาที่นี่เพื่อคุยจ้ะ ฮึบ เอามากี่ปีมาแล้วเนี่ยที่ข้าอุ้มเจ้าลงเอ่อเรือใบไม้หนีเรือใบไม้ อ๋อที่เรามาไงข้ารู้ว่าเจ้าตามหาตัวเขาอยู่แต่ที่นี่มันอันตรายมาก แล้วไงครับถ้ามุ่งถ้ามุ่งมั่นขนาดนั้นแล้วก็ก็หาผีเสื้อให้ข้าห้าตัวหามาแล้วครับเรียบร้อยครบแล้วข้าไม่มีอะไรจะสอนนะแต่จะช่วยเปิดทางให้อ้าวไม่มีอะไรจะสอนแล้ว โอ้ ออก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 มาเด็กๆนี่นางเรียกเด็กๆของนางมาครับ ฮึบเก็บผีเสื้อเข้าตัว ไม่ได้พลังใหม่ฮะแต่ได้เด็กๆนี่โอ้โหแมงกะพรุนตัวน้อยๆน่ารัก โอ้โหน่ารักผุดๆไหนอ่าลอดผ่านท่อแตกนั่นขึ้นไปก็จะเจอรังของพวกมันรังของพวกมันครับผมเรียบร้อย เด็กๆของข้าจะช่วยพาเจ้าออกไป แต่ระวังให้ดีนะ ระวังอะไรครับอ๋อ มา เด็กๆเอ้ยน่ารักอะ <laughs> ดูดิอือดีแมงกะพรุนฮึบอุ้ยพาพวกพวกขึ้นไปเอ้ยฮึบ ดีต้องจับจังหวะให้ดีๆชึบดีอึบมา โอ้โหมีปลาดาวด้วย แล้วก็ <laughs> แมงกะพรุนตาเดียวอึบ แมงกะพรุนสามตาโอ้โหเป็นการแบบผสมผสานระหว่างเอเลี่ยนต่างดาว <laughs> แล้วก็สัตว์ใต้ทะเลครับฮึบอือ มามาฮึบ อือขึ้นไป นั่นแหละสวยงาม ฮึบ อันสุดท้ายแล้วข้างบน นี่ลอดผ่านท่อแตกไปครับ เราก็จะ ไปหารังของพวกมันได้มา สู่ด่านต่อไป โอ้มาแล้วด่านใหม่ครับผม มา เอ๊บ เป็น โอ้มันเป็นท่อลงท่อเหล็ก แมปใหม่ครับเปิดแมปใหม่ว่ะ โอ้ เป็นเป็นอะไรวะน่ะเหมือนเป็นแท่งอะไรสักอย่างแล้วก็มีดอกไม้อยู่ข้างบนอ่ะ โอเคเราเราเราขึ้นไปก่อนละกันเอ๊บ มาครับผมตามทาง เหมือนเป็นแบบโซนโซนดินแล้วเออเฮ้ยโอ้โหไอพวกไอพวกอ่าไอพวก robot robot อันนี้มันเป็นใต้ดินนะเหมือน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 รังปลวกเลยวะ <laughs> รังปลวกรังปลวกเอ๊บเอ๊บโอเค เอ๊บชืบไม่ขนามือบอกมาบอกเลยว่ามันกระจอกมากครับผมนี่ เอ๊บเอ๊บเอ๊บอาจจะเออ เอ๊บเอ๊บอาจจะเอ๊บเอ๊บขึ้นไป ไหนดูก่อนเราโอ้โหอีกไกลเลยว่ะ ฮึบฮึบ เพียบเลยพวกคุณ ข้างล่างก็มีข้างบนก็มาเฮิบเฮิบเฮิบแต่ขึ้นไปก่อนครับเฮิบเฮิบเฮิบโอเคเออชุบชุบชวบชวบอืมเหินเออเดี๋ยว กดผิดเออเดี๋ยวเออจะเออเออจึบจึบโอเค เข้าไปข้างในท่อเล็กๆอึบอืมฮึบ โอ๊ยเฮ้ยหุ่นอีกแล้วหุ่นอีกแล้วฮึบอือหือ บอกเลยว่าพวกเองเนี่ยเป็นเอ้า เดี๋ยวนะเรารอดมานี่ เราวนกลับมาทางเดิมหรือเปล่าวะเนี่ยฮะ ยังไงครับอ่ะโอเคตรงไปก่อนแล้วกันครับฮึบ โอ้โหไอ้พวกหุ่นนั้นมันไม่คณามือเลยบอกเลยครับฮึบฮึบขึ้นไปขึ้นไปไม่ได้ด้วยเดี๋ยวฮึบอย่าบอกนะว่าเราจะต้องล่อเจ้าหุ่นนี้มาทางนี้แล้วก็เราก็ ฮึบฮึบขึ้นไปฮึบอือนี่ไง อ๋ออย่างนี้นี่เองฮึบ เออพวกแกมีประโยชน์แล้วแหละฉันขอโทษที่เอ่อปลามาดพวกแกไปไว้นะฮึบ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 ขึ้นดิอือแล้วก็อ่ากระดึบกระดึบอ่า นี่แหละครับผมทางไปต่อของเรา โอ้โหที่ไหนเนี่ยไหนดูก่อนแผนที่โอ้อยู่ข้างบนนู่นเลย โอเคลงมาดีก่อนเอ๊บ เป็นอะฮะอะไรอะไรอุ้ยอุ้ยมันเตะเรา มันเตะเราฮึบอื้อเข้าไปครับอ้าวเดี๋ยวฮะ เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะอ๋อล่อล่อล่อมันมาเตะตรงนี้เหรอฮึบฮึบฮึบ เพื่อนโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย <laughs> โอ๊ยเดี๋ยว ออกไปอีกทีถึงสิเพื่อนฮะ มันอุ้ยอ๋อฮึบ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  ฮึบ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 อึบเดี๋ยวนะยังไงวะ ฮึบฮึบอึบดันดันไปดันไปดันไป อ๋อ เอ้าฮึบ มานี่สิเพื่อนเตะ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 อ๋อลอกมันมานี่แล้วเราก็ไปนู่น อย่างนี้นี่เองอะโถมีเกมมิกแบบนี้ด้วยเหรอครับเฮิบมา ถึงเวลาที่เจ้าต้องพาข้าขึ้นไปข้างบนเฮิบอึบเออชึบโอเคเฮิบเฮิบ แล้วเราก็ไปต่อได้นี่ สวยขอบคุณมากนะเพื่อนดีมากเลยนายมีประโยชน์มาก โอ้มาไหนอีกแล้วเนี่ยเฮ้ย เฮิบโอเคตรงไปก่อนครับ เป็นแขนเครื่องจักรว่ะ อ๋อ เดี๋ยวดูแผนที่ก่อน เอ้ยอะไรอ่ะโอ้คุยกันเลยเหรอกำลังจะดูแผนที่ อยู่ๆก็เข้า cutscene คุยกันเลย เจ้าคือ fairy ตัวนั้นใช่ไหม อ๋อเขาคือคนนั้นหรือเปล่า จะมีคนมาที่นี่นะมันมันไม่ปลอดภัย ปล่อยข้าเหรอ อึ๊บไม่พูดอะไรเลย โอเคงั้นเราต้องมาเปิดกล่องควบคุมที่เจ้ายืนทับอยู่ให้ได้เสียก่อน อ๋อ อย่างนี้นี่เองไปที่จุดเตาเออไปจุดเตาให้ได้นะเข้าไปตรงประตูตรงนั้นไปนะ แล้ว อ๋ออ๋อโอเคฮะ สงสัยว่าเราจะต้องมาช่วยนี่อาจจะเป็นคนผู้นั้นที่หลายๆคนพูดถึงก็ได้นะฮะแล้วเราก็มาที่นี่เพื่อที่จะปลดปล่อยเขาออกไปเพราะว่าจากที่ตัวละครเล่ามาเหมือนว่าเขาถูกจับอยู่และนี่เลยหุ่นตัวนี้ก็ถูกจับอยู่แสดงว่าใช่แน่นอนครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อใน part หน้านะครับผมสำหรับ part นี้ขอหยุดไว้เท่านี้ก่อนนะฮะไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับผมบ๊ายบาย